เชิญ
วิธีการจับสายเหมือนเดิมนะครับเวลาต่อเราต้องเอา main circuit breaker line ต่อที่
ลาย
line คือด้านนี้นะ neutral ด้านบน เริ่มต่อ จากนั้นพอต่อมาเสร็จแล้วนะเราก็ต้องต่อไปต่ออะไรต่อก็คือมี low medium high ใส่ก่อน low ไปไหน
โลไปโล
ดูหมดเลย medium นะครับก็ต่อเป็น medium แล้วก็ high ไม่ถึง แล้วก็ตัว neutral นะครับ
ครับ
neutral jump จากตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
ครับ
จบแล้วแถวบน มาแถวล่างเราก็ต้องต่ออะไร main ไฟใช่ไหม
ดี
main เราก็จริงๆอ่ะเขาไม่จับจากบอร์ด เรามาจากตัว main เลยจริงๆมันจะมี terminal ต่อนะ อันนี้รุ่มมารวยรุ่มมารวย เดี๋ยวจะต่อมาจากตรงนี้ก็ได้ เข้าลาย แล้ว neutral ก็สามารถจำตรงนี้มาได้เลยนะ นี่ครับ ได้ไหมเส้นเดียวกัน ต่อมา ไฟก็ต้องออก ไฟก็ต้องออกแต่ตัวนี้เดี๋ยวมาต่อให้ดูที่หลัง อันนี้เมนมาแล้วปุ๊บก็ต้องออกไปไหนบ้าง ก็จะมี ลายเนี่ยไปที่คอม ครับแล้วก็ neutral ไปที่ R อันนี้ไฟเข้ามาแล้วนะมีไฟเข้ามีไฟออกแล้วก็ต้องมีตัว capacitor นะครับ ต่อระหว่างอะไรครับ X กับ R อย่างนี้ ฝั่งนี้เสร็จแล้วต่อมาฝั่งนี้เราก็ต้องมี แรงจ่ายมาที่ แกนมอเตอร์นะครับคือเข้าที่ดำ แล้วไงต่อ สีขาวอะ
สีขาวจาก
ฮะ
ไม่ใช่จาก
ออกมาจาก neutral นะนักเรียนต้องผ่านเบรกตัว magnetic นะครับ
ไม่ติดครับ
ต้องผ่าน magnetic นะ ต่อไป ยังไม่จบแล้วก็เหลือ
ดำ
resistor เข้าขาว
ขาว
มันจะเว้นกลางไว้นะเรียน
ไม่ใช่
จบยัง
ยัง
ยัง main มาหมดแล้วแต่ magnetic จะไม่ทำงานเนี่ย จะไม่ทำงานเพราะเรายังไม่จ่ายไฟไปที่ตัวคอยของมัน นะครับ เอามาจากไหน เอามาจาก C C นี่คือสายสัญญาณนะครับ C คือสายสัญญาณก็คือลายนั่นแหละ หลวม นี่ จบยัง
ยัง
ขาดอะไร neutral จำนี้ได้ไหมเส้นเดียวกัน จบแล้ว แล้วมาเช็คดู สายต่อถูกต้องไหมเอา neutral ไปเข้าลายไหม บางคนต่อข้ามเลยไม่ใช่ต้องผ่าน magnetic เท่านั้นนะ ฝั่งคอยร้อนนะครับเพราะว่าเวลามอเตอร์ทำงานมันกินกระแสสูงถ้านักเรียนต่อผ่านบอร์ดตัวนี้ไปเลยครับ ยังไงก็ฟิวขาดแน่นอน นะตัวนี้มันจะรับหน้าที่เป็นตัวรับกระแสขณะสตาร์ท ครับจบแล้วมีคำถามไหม
ไม่มีครับ